สวัสดีพี่ๆนะนะทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับผู้ที่มีใจรักในการหาปลานะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับสำหรับพี่นานาทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับหนุ่มม้งนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับ ผมเองก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเองก็ต้อง ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆครั้งเลยนะครับเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผม ดีใจครับที่ทุกๆท่านได้เข้ามากดไลค์ผมเนาะ โอเคนะครับพี่ๆนะนะครับวันนี้นะครับ กับ เช้าสลัวสลัวเลยนะครับแดดสลัวสลัวนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงกว่านะครับก็กำลังขึ้นแดดก็กำลังขึ้นดีๆเนาะ ซึ่งเป็นเวลาออกหมายดีๆเลยครับพี่นะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาดูที่ หมายป่าบัวอีกเช่นเคยนะ เนื่องด้วยในลำตะคลองนะครับน้ำมันยังเหลืองอยู่ครับ ผมอยากไปหาฝูงปลาแรดฝูงนั้นจริงๆเลยนะ แต่น้ำมันเหลืองครับก็เลยไม่ได้ไปเนาะพี่นะเนาะ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอเคลียร์อุปกรณ์แล้วก็ เดี๋ยวจะหาหมายเฝ้าแถวนี้เลยนะครับเพราะว่าช่วงแถวนี้น้ำมันจะแคบลงลงเล็กน้อยครับ ก็จะลองดูซิว่า มีจะมีตัวไหมเนาะพี่นะเนาะ นี่ก็ รอชมติดตามดูนะครับถ้าพี่ๆนานาท่านใดนะครับดูแลถูกใจนะครับก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์เลยนะพี่นะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่หมายเลยครับ ผมเห็น ปลาช่อนยักษ์นะปลาช่อนยักษ์ โดนโดนนะโดน มันจะโดนนะ โดนไหม โดนครับโดนนะโอ้โหโอ้ใหญ่อยู่ครับโอ้โหโอ้ใหญ่อยู่ โอ้ โห เขาเป้าให้พี่นะ ตัวใหญ่อยู่ครับเอา ของเด้นี่ ฮะ โอ้ของให้พี่นะ โอ้ใหญ่ครับ ใหญ่ฮะโอ้ มันคล้องอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ หลุดแล้วโอ้โห มันสวยที่ผมคิดไว้นะฮะ อืม ช่อนโลกว่าครับ โอ้ อืม โอ้โห คุ้มมากอีกแล้วพี่นะโอ้ โห อืม โอ้โอ้เดี๋ยวไปลงลงไปข้างล่างนะครับพี่นะเดี๋ยวลงไปข้างล่างนะครับ โอ้ โอ้ โหพี่นะครับ โอ้ตัวใหญ่นะ ยิงเข้าส่วนนี้ปลามันอ่อนแรงแล้วพี่นะครับ โอ้ นี่นะ โอ้ ไซส์ใหญ่ครับ ผมว่าโลครึ่งมีแน่นอน โอ้สุดอาหารใช้ดีนะครับพี่นะครับนี่ครับ ผมยิงตรงนี้แล้ว นี่เลยครับ นี่ฮะ ผมยิงเข้าตรงนี้ทะลุนี่เลยครับทะลุเหงือกมาเลยนะพี่นะนี่ นี่ครับตรงนี้ทะลุเหงือกมาเลยครับ โอ้ โลครึ่งนะ ผมว่าโลครึ่งมีแน่นอนครับตรงนี้ครับใหญ่อีกแล้ว โอ้โห นั่งได้ประมาณยี่สิบนาทีครับ คุ้มมากเลยโอ้โหกับแต้มแรกเลยนะครับพี่นะครับ โอ้โอ้โห ขอดีใจหน่อยครับอืม โอ้ช่วงนี้หมานช่อนครับ ต้องขอบคุณน้าดำมากๆเลยนะครับที่ให้สูตรผมมานะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์เลยแล้วกันนะตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมขอเคลียร์เดี๋ยวเราลองไปลุยใหม่เลยนะพี่นะฮะโอเคนะครับ ปลาช่อนนะปลาช่อนนะใหญ่อยู่นะ โดนไหม โดนนะโดนนะโอ้โห โดนนะพี่นะ โอ้อย่าคล้องเด้ออย่าคล้องอย่าคล้องโอ้ อืม อืมไม่คล้องฮะไม่คล้องฮะอย่าคล้องเด้อ อย่าคล้องเด้อเออ โอ้โหได้แล้วครับพี่นะ โอ้ โอ้ ช่อนใหญ่สองตัว กลับบ้านได้เลยครับโอ้โห โอ้โห โอ้ เดี๋ยวผมขึ้นมาแล้วโอ้ อืมอืมอืม โอ้โห มาไวมากครับ อืม ช่อนใหญ่สองตัวโอ้ โคตรคุ้มเลย โอ้ โคตรคุ้มเลยพี่นะ โอ้มันติดอะไรเนาะอืม อืม โอ้ โหกลางเป้าฮะจุดที่เล็งไว้เลยครับ โอ้ อืม นี่ครับเป็นจุดที่ผมเล็งไว้เลยฮะ กลางเป้าเลยครับ โอ้เดี๋ยวลงไปเจอกันข้างล่างนะโอ้โห คุ้มคุ้ม ใหญ่มากครับ โอ้ นี่นะพี่นะครับ โอ้ โห นี่นะฮะ โอ้ ใหญ่มากเลยครับพี่นะเดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับ ตื่นเต้นฮะ ซัดไปสองแต้มครับ รู้สึกโอ้โหดีใจฮะโอ้ นี่เลยครับ โอ้โห นี่นะฮะ จุดโฟกัสเลยครับพี่นะครับ จุดนี้เลยครับ ซัดตรงนี้เลยฮะ ถ้าซัดตรงนี้ครับเขาจะอ่อนแรงครับไม่มีแรงสู้เรานะ โอ้ สองแต้มนะครับ ใหญ่มากฮะ โอ้ ผมว่าสองตัวนี้สามโลบวกแน่นอนครับ โอ้โห โอ้ สามโลบวกแน่นอนนะ โอ้ โห สุดยอดครับพี่นะครับ พอครับพอการยิงนะ โอ้ ตัวนี้ครับ ตรงจุดที่ผมโยนอาหารไว้ครับมันมันไม่เข้านะครับเหมือนกับว่ามันระแวงครับ มันมาด้านข้างนะพี่นะ มาด้านข้างแล้วก็บอกวนกลับผมมันวนกลับเป็นจังหวะที่ผมเห็นพอดีด้วยครับ มีพอดีผมก็เลยซัดเผื่อแล้วครับถ้าดูจากในภาพช้านะครับก็คือ ผมกะว่ามันน่าจะอยู่จากระดับน้ำประมาณหนึ่งคืบครับน่าจะหนึ่งคืบเนี่ย ผมก็ซัดเผื่อครับเพราะผมตั้งใจว่าผมจะเอาสันหลังมันนะฮะ เพื่อที่จะไปแทงกระดูกครับ ถ้าปลาอยู่ในตำแหน่งในลักษณะนั้นครับผมจะยิง อยู่บนนี้ครับแต่ถ้าปลาอยู่ในลักษณะหันหัวมันครับผมก็จะเลือกยิงด้านข้างนี้ครับ คือจุดใดจุดหนึ่งนะฮะ เพราะถ้าเรายิงหัวตรงๆอ่ะเพราะมันถ้ามันตัวใหญ่ครับมันอาจจะฉลับได้ครับเพราะว่าเราใช้ยางเส้นเดียวครับ โอเคครับพี่นะครับ ผมอาจจะพอการยิงแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยพี่นะ <laughs> ช่อนยักษ์เนี่ย โอ้ยอีกสองแต้มนะครับวันก่อนก็โอ้ยซัดไปตัวใหญ่ตัวนึงเนาะ วันนี้ก็ซัดไปสองตัวครับโอ้โหดีใจมากนะครับพี่นะครับ <sighs> ดีใจจริงนะครับผมพี่นะนะครับ ก็คลิปการยิงของผมก็อาจจะจบแต่เพียงเท่านี้เลยเนาะ ยังไงผมก็ขอขอบคุณพี่ๆนะนะทุกๆท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์ของผมนะครับเข้ามาติดตามผลงานของผมเสมอมานะครับ ผมก็ต้องย้ำเสมอนะครับว่าพี่ๆนะนะทุกท่านนะครับให้กำลังใจผมผมก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับพี่ๆนะนะท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามคือแรงผลักดันให้หนุ่มม้งนะครับเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับหาคลิปดีๆมาให้รับชมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์เลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปถึงบ้านดูซิว่าคุณภรรยาจะทำอะไรกินเนาะโอเคนะครับพี่นะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์เลยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับไอ้แสบเอ้ย โอ้โหอยู่นี่แหละครับนี่ อู้ ช่อนยักษ์อีกแล้ว โอ้ ช่วงนี้หมานมากเลยครับพี่นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า คุณภรรยาจะทำอะไรเมนูเนาะเดี๋ยวตามกันเลยนะครับ ครับพี่ๆนะครับแล้วแล้วก็ได้นะครับ คุณภรรยาบอกว่าอันนี้นะครับ ปลาช่อนนะครับ เมื่อวานต้มแล้วนะครับคุณภรรยาบอกว่าเนื้อมันจะหยาบหน่อยครับเพราะว่ามันอายุเยอะแล้วนะ ก็เลยเอามาทำเป็นแดดเดียวแล้วครับพี่นะนี่ครับ แดดเดียวแล้วก็ตากให้แห้งเสร็จแล้วก็มาทอดก็จะทำเมนูอะไรก็ค่อยทำน้อยพี่นะเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตากแล้วนะครับ ครับผมพี่ได้นะครับ ผมก็จะตากให้มันเสร็จนะครับ แล้วก็ อีกสองสามวันนี้นะครับ ถ้าได้เมนูยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำให้ดูอีกทีนึงนะครับพี่นะครับ ยังไงก็รอชมนะครับ ว่าจะทำเมนูอะไรกินดีเนาะพี่นะเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับพี่นะครับ เนื่องด้วย คุณภรรยาบอกว่า คิดเมนูอะไรไม่ออกเนาะถ้าเป็นพี่นะนะท่านใดนะครับ คิดเมนูที่ออกแล้วอร่อยแล้วก็ง่ายๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับพี่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะไปหาใหม่นะครับ วันนี้ก็หมานมากๆนะครับ ช่อนใหญ่สองตัวครับสามกิโลเศษๆครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมช่องเสิด หนุ่มชาวดอยนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมได้นะครับสำหรับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับผม